โอเค
พร้อมไหมคะโอเคไหมคะ
ไปนะ
อุ้ยนี่ยังไงอ่ะ
วันนี้มาร่วมงานมิสแกรนด์ปทุมค่ะในฐานะรุ่นพี่ยังไงบ้างคะ
ก็รอชมผลงานของน้องๆค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนก็อยากให้ทุกคนแบบทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยเพราะว่านอกเหนือจากที่จะได้ดูในฮอลล์แล้วผู้ชมทางบ้านก็ยังคงให้กำลังใจกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นว่าวันนี้ก็มีหลายจังหวัดที่เป็นจังหวัดท้ายๆแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นจังหวัดสุดท้ายที่ฟ้าจะได้เดินทางมาร่วมงานอะไรเงี้ยค่ะ ใช่
และชาล็อตล่ะคะ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ก็ใกล้จะเข้ากองแล้ว จริงๆ วันนี้เนี่ยมีชนกับอ่างทองด้วยค่ะน้องหนูดี แล้วเป็นวันที่ซีรีส์ on พอดีด้วย ก็เลยแบบว่าส่งกำลังใจไปให้น้องละกันเพราะว่าตัวเราอยู่ที่นี่
แล้ววันนี้ซีรีส์ on แอบตื่นเต้นไหมคะนี่ก็ถ่ายไปแล้วนะ
นั่งนั่งข้างในเมื่อกี้ด้วยกันคือจะร้องไห้แบบตื่นเต้นเพราะว่าคือเราแอบดูมาด้วยแล้วแหละแบบตอนนั้นไป recap มาแล้ว เราก็รู้สึกว่าแบบเออแฟนๆน่าจะชอบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันด้วยความที่ว่าภาพแล้วก็ mood and tone มันน่าดูค่ะ
ฟ้า
ชาล็อตตั้ง status ว่าเห็นตัวเองก็ร้องไห้ยังไงยังไง
ก็มันปลื้มปริ่มมากกว่าค่ะมันไม่คิดว่าเราจะ เริ่มจากการประกวดนางงามจนได้มามีซีรีส์ที่แบบเป็นนางเอกเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเรามาไกลเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะก็ยังมาได้อีกเรื่อยๆ
แล้วอิงฟ้าล่ะคะ
ค่ะ
ภาพออกมาสวยมาก
อ๋อ <laughs> ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเหมือน อันเนี้ยมันเป็นการแสดงที่เราได้ร่วมเล่นซีรีส์ที่มีน้องๆ top 10 Miss Grand Thailand ด้วย แล้วก็ยังมีแบบรับเชิญจาก MGI บางคนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนว่ามันมีความรู้สึกเหมือนแบบเราประสบความสำเร็จไปด้วยกัน เรื่องนี้ก็คือเราอยากให้แบบว่าไม่ใช่ตัวคนเดียว มีน้องๆที่จะแบบว่าเราจะเขาเรียกว่ามีอนาคตที่น่าจะแบบประสบความสำเร็จมากขึ้น ใช่
กลายเป็นดาราท่านหนึ่ง
หนึ่ง
อย่างในเรื่องเองก็มีฉากแบบว่าน่ารักน่ารักที่แฟนๆแอบกรี๊ดเหมือนกัน
ฉากอะไรบ้างคุณฟินเล่าให้ฟังหน่อย
มีก็ตอนแรกอะค่ะเราก็เหมือนแบบเราค่อนข้างจะเกรงนิดนึง เพราะว่าคนก็อาจจะบางคนอาจจะติดภาพลักษณ์ที่แบบเราเป็นนางงามใช่ไหมคะอ่ะแบบเออเราก็กลัวว่าแบบ อาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็มีการได้พูดคุยกันต่างๆ นานาบวกกับว่าช่วงที่ก่อนหน้านี้ที่จะมีการถ่ายซีรีส์พวกเราแทบจะไม่ค่อยได้แบบว่าโดนเนื้อโดนตัวกันเลย มันก็จะมีความเกรงกันนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ สุดท้ายก็คือเราก็ได้ทางออกก็คือว่าจะให้มีในอยู่ในความที่แบบว่า เด็กแล้วก็หลาย ๆ คนสามารถแบบหลาย ๆ วัยสามารถดูได้อะไรเงี้ยใช่ก็จะมีทั้ง love scene น่ารักน่ารัก
เขินมีอะไรกันไหม
เขินกันไหมคะ
เล่าให้ฟังหน่อย
ก็เกือบทุกซีน <laughs> เกือบทุกซีนเพราะว่ามันเริ่มต้นมาคือถ้าใครได้ดูเนี่ยเราจะทะเลาะกันแต่หลังจากนี้ก็คือจะ น่ารักน่ารักแล้วค่ะก็จะมีเขินๆบ้างมีฉากแบบฉากกอดที่ในชีวิตจริงไม่ค่อยได้กอดหรือว่ามีฉากจับมือที่ชีวิตจริงไม่ค่อยได้จับก็จะมีบ้างค่ะ ก็จะจมูกบานไปพร้อมๆกัน
กับ part การแสดงมันต้องเปลี่ยน character เยอะขนาดไหนครับเพราะว่า
โอ
character นางงามเรามันก็ยังติดตัวตลอด
้ สำหรับหนูเรื่องนี้แทบจะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรค่ะเพราะว่าเหมือนมันก็มีความเป็นอิงฟ้าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ใส่ความเป็น เด็กบ้านนอกที่แบบบ้านนอกอยู่แล้วคือบ้านนอกยิ่งยิ่งกว่าเดิมอะไรเงี้ยให้มันมีความแบบทะเลนแล้วก็มีความสดใส มากขึ้นเท่านั้นเองค่ะสำหรับหนูว่าก็ยังไม่ได้แบบมากเท่าไหร่
ตลอด
จริงๆ <laughs> ก็ไม่ได้แตกต่างมากค่ะแต่จะแตกต่างตรงที่ว่าจะทำยังไงให้คนเขาจำภาพว่าตัวละครคือเชอรีนที่ไม่ใช่ชาล็อตเพราะว่าเหมือนที่พี่ฟ้าบอกว่ามันค่อนข้างที่จะเหมือนชีวิตจริง
ดาราท่านหนึ่ง
80% เลยอย่างเงี้ยค่ะ
คุณฟ้าจ๋าขอถามประเด็นเรื่องที่เราออกมาไลฟ์สด TikTok นิดนึงที่มีการฝากถึงน้องๆ
แต่รู้ว่าเราคำถามนี้
กลายเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นกระแสเลยทีเดียวยังไงเอ่ย
เป็นกระแสดราม่านิดนึง
ค่ะก็ได้ทราบแล้วอะไรเงี้ยคือจริงๆเราแค่ หลายๆคนนะมักจะพูดแบบถึงหูเราว่าแบบโอ๊ยเดี๋ยวเต็มที่ก็ได้แค่ปีนี้แหละปีต่อไปก็เงียบแล้วเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นห่วงน้องๆคนที่จะเข้ามาอยู่ตรงต่อจากเราอะไรเงี้ยเพราะยังไงต้องได้ทำงานร่วมกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น top 10หรือว่า top 20หรือว่า top 5หรือว่าคนที่เป็นตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์2023คนต่อไปเราแค่อยากให้รู้สึกว่า ได้เต็มที่กว่านี้มันสามารถทำได้มากกว่านี้เพราะเรารู้สึกว่าปีนี้ง่ายมากกว่าปีของเราเยอะเพราะว่าสื่อต่างๆเนี่ยไม่ได้มีแค่สื่อนางงามอย่างเดียวรวมถึงแฟนคลับอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบว่า แกรนมันปังขึ้นปังขึ้นทุกปีก็คือเป็นคำแนะนำที่เราแบบหวังดีแล้วเราก็เห็นได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของน้องๆว่าน้องๆเขารับฟังอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบชื่นใจในฐานะรุ่นพี่คนหนึ่งค่ะ
คือณ moment นะวันนั้นคือด้วยความที่ว่าเราเห็นว่ามันไม่ได้มีนางงามไปเราเลยแบบว่าตัดสินใจที่จะไลฟ์สดอย่างนี้เลยใช่ไหม
คือจริงๆไม่ได้ตั้งใจที่จะออกมาพูดหรอกค่ะแต่ว่าวันที่ วันงานนะคะก็ยังพูดกับทางพี่ๆในกองว่าเฮ้ยวันนี้สงสัยจะมาอยากรู้จังน้องๆจะมาลุกอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยสรุปพอเราออกมาแล้วเราก็อ้าวมีแค่คนสองคนเราก็แอบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นแบบ เป็นเราเราก็น้อยเนาะมันเหมือนงานขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรก็รู้สึกว่าโอเคอยากให้ทำกันบ้านมากกว่านี้แค่นั้นเองก็วันนั้นไลฟ์ขายของให้ป๊าป๊าพอดีก็เลยแบบถือโอกาสนั้นพูดไปเลยละกันอะไรเงี้ย
แล้วพี่ณวัฒน์ก็ได้มีการเหมือน repost ของเราด้วยก็คือเหมือนเห็นด้วยกับในสิ่งที่เราพูดด้วย
ใช่หนูว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการที่หนูออกมาพูดอาจจะมีบางคนที่แบบเขาอคติเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่จริงอะไม่เห็นด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนแค่อยากจะออกมาบอกว่าเขาก็อาจจะคิดเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
ในส่วนของเรื่องอคติเรารู้สึกยังไงบ้างพอเราไลฟ์สดไปมันจะเหมือนคือแบบเราแค่ต้องการให้คำแนะนำน้องๆแต่มันก็จะมีแบบบางคนบางกลุ่มหรือบางจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่ารู้สึกว่าแบบทำไมเราต้องออกมาเหมือนแบบติงน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เพราะว่าเราไปทุกที่คนชอบถามมีไดเรกมาถามก็มีว่าขอเคล็ดลับหน่อยพี่ฟ้าทำยังไงให้แบบว่าประสบความสำเร็จทำยังไงให้ปังบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็ได้แต่บอกว่านี่แหละมันคือเล็กๆน้อยๆที่ห้ามมองข้ามเด็ดขาดเลยอะไรเงี้ยค่ะใช่
แสดงว่าได้
แต่ว่าสำหรับค่ะสำหรับคนที่แบบไม่เห็นด้วยเนี่ยเราก็ห้ามไม่ได้เพราะบางคนก็อาจจะบอกว่าเขาอาจจะไม่ว่างก็ได้อาจจะติดงานก็ได้แต่สำหรับเราแค่ในฐานะลูกสาวคนนึงแล้วกันเรารู้สึกว่าประกวดไปแล้ว60กว่าจังหวัด ติดงานแล้วว่างแค่2จังหวัดเงี้ยเราก็รู้สึกนิดนึงนิดนึงนิดนึงใช่
แสดงว่าในวันนั้นเราก็คาดหวังที่จะเห็นน้องๆมารวมกัน
ใช่เพราะว่ามันกว่าที่จะได้ MGI Hall เนี่ยมันผ่านอะไรมาเยอะซึ่งเราก็เห็นถึงความแบบว่าความพยายามความมุ่งมั่นขององค์กรของปะปานวัดเราอะไรเงี้ยจริงๆก็อยากให้แบบมาร่วมมันก็เหมือนงานขึ้นบ้านใหม่แหละอย่างที่บอกว่ามันก็เป็นการเปลี่ยนออฟฟิศด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เรียกว่าก็แค่เป็นห่วงน้อง
เป็นห่วงเฉยๆ
ๆงานปีนี้
แล้วในส่วนของชาลอตล่ะคะในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่เรามีอะไรอยากจะแบบฝากถึงรุ่นน้องไหมเอ่ย
จริงๆการหาแสงเหมือนที่หลายๆคนเขาถามหรืออยากได้เนี่ยจริงๆเราปูแสงเรามีแสงไว้ให้แล้วอยู่ที่ว่าคุณจะคว้ามันในโอกาสไหนมากกว่าค่ะก็เหมือนงานล่าสุด MJ Hall ก็เห็นด้วยกับพี่ฟ้าที่แบบว่าน่าจะมาแสดงความยินดีหรือว่าส่งดอกไม้มาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะก็ผ่านมาแล้วก็ไม่เป็นไรก็เริ่มใหม่ก็ถ้ามีงานไหนหรือที่สามารถทำได้เต็มที่ก็ขอให้ทำให้เต็มที่แล้วกันค่ะ
อืม ฟ้ามันก็มีเรื่องดราม่าอีกที่แบบว่านางงามบางจังหวัดไม่ได้ถูกเลือกเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ อ
แล้วมาอีกแล้ว
คือจริงๆอันเนี้ยเราต้องบอกก่อนว่าคนเลือกอ่ะไม่ใช่ทางกองมิสแกรนด์ก็คือจะเป็นทางเรื่องของกอง ที่ถ่ายซีรีส์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะนำเสนอไปหลายๆคนแล้วแต่ว่าอยู่ที่เขาจะเลือกเราไม่สามารถที่จะนำน้องๆ77จังหวัดมาเล่นได้ทั้งหมดทุกคนอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็ถึงได้บอกว่าจริงๆอันเนี้ยแสงเป็นสิ่งสำคัญทำยังไงอันเนี้ยก็ต้องน้องๆอาจจะต้องกลับมาถามตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ได้เลือกเราหรืออาจจะเป็นเพราะเราคนติดตามน้อยก็เพราะฉะนั้นก็เก็บตรงนี้มาเป็นแรงผลักดันว่าฉันจะทำให้คนติดตามเยอะให้สื่อหรือว่าให้ช่องทางต่างๆเขาเห็นเราได้มากขึ้นอยากให้คิดแบบนี้มากกว่าดีกว่าไปน้อยใจว่าทำไมฉันไม่ได้เล่นอะไรเงี้ย
โอเคขอบคุณครับ
เนาะโอเคขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตหน่อยนะคะ หลบหลบ